สวัสดีครับ นี่คือ Raptor X ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้เพิ่งมาล่าสุดอยู่ที่โชว์รูม สี่แยกแม่กรของที่เทพโจอยู่นะครับมีอะไรบ้างนะครับตัวใหม่ล่าสุดนี้ เดี๋ยวเทพโจจะพามาดูเลยนะครับ1ลายสติกเกอร์นะครับเป็นไงครับลายสติกเกอร์ Kevlar ตัวนี้สวยงามมากสุดๆเลยแนว Raptor X นะครับโอ้โหนะครับพร้อมทั้งกระจังหน้ามาใหม่ FORD โอเคนะครับตรงนี้ก็มีสติกเกอร์ คาดมาเลยนะครับโอ้ถือว่าสวยงามมาก เรามาดูนะครับ ด้านข้าง นะครับสีสติกเกอร์สีดำคาดแดง นะครับตัวนี้คุณผู้ชม ยาวไปถึงข้างหลังนะครับใช้สีดำคาดแดง ไปจนถึงด้านหลังเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Kevlar เลยสีดำตัวนี้นะครับ สวยงามมาก ตัวใหม่ล่าสุดเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยเพิ่งมาจอดที่โชว์รูมเลยนะครับ แล้วก็มีข้างในนะครับข้างในก็แต่งเบาะจะเป็นสีแดงด้ายดำเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีตัวที่สำคัญมีตัว sport bar มาเลยนะครับอันนี้มากันรถเลยนะถือว่าสุดยอดตัว Raptor X มาตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเรามาดูข้างในกัน นะครับข้างใน มาดูข้างในเบาะ Alcantara ตัวนี้ เห็นไหมครับว่าเดินได้สีแดงนะครับโอ้โหถือว่า แนวแบบ Raptor X นี่สวยมากๆเลยนะครับนะตัวพวงมาลัยก็เดินด้วยด้ายสีแดงนะครับ โอ้โหตัวนี้ทั้งคอนโซลนี่ครับรอบคัน นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ผ้ายางรองพื้นพรมนะครับยังเป็นตะเข็บสีแดงเลยนะครับหรูหรามากนะครับตัวนี้ โอ้โห นะครับ ลูกค้า คุณลูกค้าที่สนใจจะมาดูตัวเจ้า Raptor X มาใหม่ล่าสุดนะครับรีบตัดสินใจเข้ามาทดลองขับมาดูได้ที่โชว์รูมของเทพโจฟอร์ดสำนักงานใหญ่ สี่แยกแม่กรเท่านั้นนะครับยังไงรีบเข้ามาดูเจ้าตัว Raptor X และมีในส่วนของโปรโมชั่นดีๆให้สำหรับคุณลูกค้านะครับยังไงพบกันที่โชว์รูมได้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับผม